สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน สวัสดีชาวส่องกันทุกๆคนเลยที่เข้ามาดูคลิปนี้ ขอต้อนรับทุกคุณทุกคนนั้นเข้าสู่ช่องดูดวงกับน้องอุ้มพิมพัสลานะคะ และนี่นั้นคือการทำนายดวงความรักแบบทั่วๆไปของคุณคุณ ประจำวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับทุกคนบ้าง แน่นอนนะคะวันนี้คือการทำนายดวงแบบทั่วๆไป ดังนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าเรื่องราวต่อไปนี้อาจจะเกิดขึ้นแบบสลับกันบ้างก็ได้ อุ้มแนะนำว่าทุกคนนั้นดูคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ส่วนใครอยากได้อะไรที่มันชัดเจนและเป็นตัวคุณมากกว่านี้ แนะนำว่าให้ดูดวงส่วนตัวเนาะ โอเค มาเริ่มดูกันนะคะว่าคุณเมถุนนั้นในช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้างเนาะ ลักษณะของคุณเมถุนก็จะเป็นคนคู่ใช่ไหม ในส่วนของวันที่เกิดนั้นก็แล้วแต่คุณเลยว่าคุณจะแบ่งตาม โหราศาสตร์ตะวันออกหรือโหราศาสตร์ตะวันตกก็ได้นะคะ หรือว่าจะดูตามลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่หน่อยสิขอดูตัวตนหลักพลังงานโดยรวมของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนหน่อยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ดูทั้งคลิปไปเลยจะดีมากกว่า เพราะอาจจะมีบางจุดบางช่วงบางตอนที่ตรงกับบางคนก็ได้ เพราะอันนี้คืออุ้มดูให้รวมแล้วดูแบบละเอียดมากเลยนะคะ ขอดูตัวตนชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนตัวตนหลักพลังงานโดยรวม สิบหกถึงสามสิบ เมษายนนี้หน่อยนะคะ ว้าวไพ่ขึ้นมาสวยนะคะ เป็นไพ่ The Sun ขึ้นมาใบแรกเนาะ The Sun ขึ้นมากับไพ่อะไรเอ่ย เป็นไพ่เก้าถ้วย อืม ไพ่ขึ้นมาสวย ไพ่ขึ้นมาดีนะคะ คุณเมถุนเนาะ ที่ผ่านมานั้นเนี่ย ไพ่ที่ขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าคุณน่าจะเคยผ่านเรื่องความรักความสัมพันธ์ หรือผ่านอะไรหลายๆอย่างมาในชีวิตค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะ คุณเมถุนเนาะ บางทีบางครั้งอะมันก็มีเรื่องสุข บางทีบางครั้งมันก็มีเรื่องทุกข์ บางทีบางครั้งมันก็มีเรื่องอะไรบางอย่างที่คนอื่นนั้นไม่ค่อยเข้าใจในตัวเราสักเท่าไหร่ แล้วเราก็ไม่ค่อยเก็ตด้วยว่าทำไมมันถึงเกิดกับเราแบบนี้ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ แล้วมันก็บางทีบางครั้งมันก็หาสาเหตุ หาเหตุผลให้กับบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นไม่ได้เหมือนกันน่ะนะคะ คุณเมถุนเนาะ จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยเหมือนคุณกลับมาโฟกัสตัวเองมากขึ้น กลับมารักตัวเองมากขึ้น แล้วก็บอกกับทุกบอกกับตัวเองทุกๆครั้ง เวลาที่เจอปัญหา เวลาที่มีปัญหาว่าไม่เป็นไรนะ ช่างมันไป โฟกัสตัวเรา โฟกัสความถูกต้อง โฟกัสที่ความยุติธรรมก็พอ เพราะว่าคือเหมือนคุณเองอ่ะ มันเหมือนเป็นไพ่ที่บางทีบางครั้งมันมาอยู่ในจุดที่มันกว่าคนคนหนึ่งอ่ะจะเป็น The Sun กับไพ่เก้าถ้วยได้อ่ะ มันต้องผ่านจุดที่มันค่อนข้างพีคมาในระดับหนึ่งแล้วเนาะ ดังนั้นเนี่ยเหมือนคุณเรียนรู้ เหมือนคุณได้ดูเรื่องราวอะไรหลายๆอย่างแล้ว แล้วคุณก็สามารถสรุปได้ด้วยตัวเองแล้วว่าตัวเองนั้นควรที่จะทำยังไง ควรที่จะเดินไปทางไหนหรือว่าอะไรยังไงดีนะคะ ก็คือง่ายๆแหละโฟกัสแต่ความสุขโฟกัสแต่สิ่งดีๆโฟกัสกับสิ่งที่เหมาะสมกับตัวคุณนะแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครถามว่าในช่วงนี้ดวงดีไหมดวงโอเคไหม The Sun ขึ้นมาอย่างเงี้ยดวงดีมากๆเลยนะคะ อยากจะทำอะไรอยากจะไปที่ไหนอยากจะอะไรยังไงเนี่ยไพ่ขึ้นมาสวยมากๆเลย อยากทำอะไรก็ได้ทำนะคะ แล้วก็ได้ดั่งใจต้องการ แต่บางทีบางครั้งมันจะมีอะไรบางอย่างมาขัดขัดใจบ้างนิดหน่อยอะไรประมาณนี้เพราะไพ่เก้าถ้วยมันก็ยังไม่เต็มสิบถ้วยเนาะหรืออาจจะเป็นความรู้สึกของคุณก็ได้ที่มันแบบว่าเฮ้ยเหมือนจะโอเคแล้วนะ เหมือนจะแบบสบายๆแล้วนะ แต่อีกสักพักหนึ่งก็ยังรู้สึกว่าอืมแบบนี้โอเคจริงๆหรอ แบบนี้โอเคจริงๆใช่ไหม ฉันควรที่จะอยู่ตรงนี้เป็นแบบนี้ ใช่หรือเปล่านะ อะไรประมาณนั้นนะคะ คุณเมถุนเนาะ จากไพ่สองใบที่ขึ้นมาข้างต้นนี้นะคะ <coughs> เสียงอุ้มจะแหบๆนิดนึงนะ ใครเข้ามาดูใหม่ๆก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะ มาขอดูเมถุนที่กำลังโสดในช่วงนี้หน่อยนะคะ ขอดูตัวตนชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนที่กำลังโสดอยู่ในช่วงนี้หน่อยนะคะ คุณเป็นยังไงบ้างเนาะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่หกเหรียญนะ หกเหรียญมากับไพ่ The Judgment นะคะ อุ้มคิดว่าเหมือนคุณโสดนะ แต่ว่ายังโสดไม่ได้จริงๆสักเท่าไหร่อะค่ะทุกคน มันเหมือนว่า จะพูดยังไงดีล่ะ มันเหมือนเป็นความรักเหมือนไปๆกลับๆมากกว่าค่ะ ระหว่างเมถุนกับคนคนนั้นเนาะ บางทีบางครั้งเมถุนก็รู้สึกเหมือนโสด เหมือนอยู่คนเดียว เหมือนอะไรอยู่คนเดียว อีกสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าฉันนั้นมีใครอยู่ข้างๆฉันหรือเปล่านะ ฉันไม่ได้อยู่คนเดียวหรือเปล่านะ ในโลกใบนี้ แต่ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ทำไมฉันรู้สึกว่าเหมือนฉันเองนั้นต้องทำอะไรเองทุกอย่าง ต้องตัดสินใจเองทุกอย่าง ต้องอะไรเองทุกอย่างเลย มันก็เลยสับสนว่าจริงๆแล้วนั้นฉันโสดจริงๆไหม หรือว่าฉันยังไม่โสดกันแน่ เหมือนคุณกำลังทำตั้งคำถามให้กับตัวเองอะว่าจะเอายังไงต่อไป ถ้าเกิดว่าโสดจริงๆจะได้เปิดใจรับใครสักคนหนึ่งเข้ามา แต่ถ้าโสดไม่จริงหรือว่าอะไรยังไงก็จะได้ตัดสินใจอีกอย่างหนึ่ง เหมือนคุณอยากรู้ อยากดู อยากแบบอะไรตัวเองให้มันเคลียร์ๆไปสักทีอะค่ะ คุณเมถุนเนาะ แต่คุณก็อยากจะถามเขาคนนั้นตรงๆเหมือนกันนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะถามกันยังไง หรือว่าอะไรแบบไหน บทที่เขาอยากมาเขาก็มาใช่ไหมคุณ บทที่เขาไปเขาก็ไปแล้วเขาก็เอาคุณวางไว้อย่างนั้นนะคะ คุณเมถุน มันก็เลยแบบทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ อืม ยังไงนะ อืม ใช่หรือเปล่านะ อืม อยากเดินไปกับฉันหรือเปล่า อะไรแบบนี้ค่ะคุณ มันก็เลยเป็นอารมณ์ประมาณนั้น คุณก็เลยกึ่งๆว่าโสดดี หรือไม่โสดดี หรือจะยังไงดีนะคะ โอเค ยังไงต่อคะ ไพ่หก หก <laughs> หกไม้เท้ามากับไพ่สองเหรียญนะ อืม นั่นแหละ จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย เหมือนคุณก็พยายามบอกกับตัวเองให้เข้มแข็ง เหมือนไพ่ตัวตนคุณเลย แล้วให้ตัวคุณเองนั้นเดินไปข้างหน้า ให้แบบว่าประสบความสำเร็จให้ดีให้ได้อะค่ะ คุณเมถุน แต่ไม่รู้เป็นอะไรเนาะ กับคนคนนี้เนี่ยมีความหวั่นไหวเข้ามาเสมอ มีความรู้สึกนึกคิดที่แบบว่า อืม ก็ดูเป็นห่วงเขา ก็ดูนึกถึงเขา เอ๊ะ เขาจะเป็นยังไง เขาจะอยู่ยังไง เขาจะอยู่ได้ไหม เขาจะเดินไปได้ไหม แล้วฉันล่ะ ฉันเดินมาทางนี้ ฉันตัดสินใจถูกแล้วไหม แต่ทำไม ทำไมคุณเมถุน เวลาบทที่คุณจะใจแข็งอะ คุณก็ใจแข็งมากๆเลย แต่เขาคนนี้เนี่ย เวลาที่คุณใจอ่อนนั้น เหมือนคุณอ่อนยบยาบไปเลยอะค่ะ คุณเมถุนเนาะ และถามว่าถ้าเกิดว่าเขา เขาคนนี้เนี่ย คน ที่คุณคิดถึงอะ จะมีโอกาสกลับเข้ามาหาคุณไหม สำหรับคนที่ถามถึงแฟนเก่าเนาะ จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย อุ้มคิดว่าเขามีโอกาสที่จะกลับมาค่อนข้างสูงเลยนะคะ คุณเมถุนนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย อุ้มอยากจะให้ดูเขาดีๆนิดนึง ถ้าเกิดว่าเขาไปนานเกินไป หายจากคุณนานเกินไป แล้วก็ไปไปกลับๆแบบเนี้ย ไม่จบไม่สิ้นน่ะ คุณเมถุน คุณจะต้องดูได้แล้วนะ ว่าเขาคนนี้โสดจริงๆไหม เขาคนนี้แอบคบใครซ้อนไหม เขาคนนี้จริงจังกับคุณจริงๆหรือเปล่า เพราะไพ่เขาเป็นไพ่ของคนที่บทที่จะดูแลใครสักคนหนึ่งอ่ะ เขาเป็นคนที่ดูแลคนดีมากๆเลยนะ เทคแคร์คนได้ดีมากๆเลย แต่บทที่จะไม่ใส่ใจอะไร คือเขาก็ไม่ใส่ใจอะไรจริงๆเลยนะคะ และเขาคนนี้เนี่ยโฟกัสที่ตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย ก็คือความสุขใครไม่รู้ เอาความสุขผมไว้ก่อน เอาความสุขฉันไว้ก่อน ดังนั้นคือเห็นผู้ชายคนนี้ไหมเนี่ย ที่เปิดประตูเข้าไปเจอหญิงสาวสามคนเนี่ย คือเปิดเข้าไปก็แล้วแต่ความสุขของผมอะว่าผมจะไปหาใคร ผมจะไปหาคนไหนหรือว่าอะไรอย่างไงก็ได้ มันยังมีความไม่แน่นอน ไม่แน่ใจในตัวเขาอยู่อะค่ะ คุณเมถุน อาจจะมาแล้วก็มาเยือน มาเยือนเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปอะค่ะคุณ เหมือนบินมาเที่ยว มาเที่ยวอะไรสักอย่างนึง มาเที่ยวบ้านเมถุน อ่า มาเที่ยวบ้านเมถุน แล้วก็ไป แล้วก็มาเที่ยวบ้านบ้านเมถุนใหม่ อะไรอย่างเงี้ย เมถุนก็แบบว่าอะไรนะ มาถึงปุ๊บก็ทำให้ฉันรู้สึกคิด พอฉันคิด พอมันจะเดินไปได้ ก็มาทำให้ฉันรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าฉันไม่ควรเดิน หรือว่าฉันไม่ควรไป หรือว่าคนคนนี้ไม่เหมาะสมสำหรับฉัน เออ อะไรประมาณนั้นนะคะคุณ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบ เหมือนแบบสับสนนิดนึงเนาะว่าจะเอาอย่างไงดี จะเดินไปทางไหนอะไรประมาณนั้นนะคะ คุณเมถุน อ่ะ แล้วถามว่า เอ่อเมถุนมีโอกาสประสบความสำเร็จกับเขาคนนี้ไหมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้น จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมไพ่สามไม้เท้ากับไพ่ แปดถ้วย อุ้มคิดว่าเนี่ยมันได้ประมาณอย่างเงี้ยค่ะคุณเมถุนก็คือว่าไปไปกับกลับอ่ะมันได้ แต่ว่าจะมีความสุขซึ่งกันจริงๆนั้นมันยากนิดนึงนะคะคุณเมถุนเนาะเพราะเขามีช้อยเยอะแยะมากมายอ่ะคุณดูไพ่สามไม้เท้าไพ่ใบนี้ก็ได้ มันเป็นไพ่ที่เห็นไหมผู้หญิงคนนี้มีตัวเลือกมากมายในสต็อกเต็มไปหมดเลยอะค่ะ คือเขามีตัวเลือกเขามีความฝันเขามีงานเขามีหลายๆอย่าง ที่เขายังฝันใฝ่ที่เขายังอยากที่จะไปต่อเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะยังไม่เหมาะสำหรับใครสักคนหนึ่งที่จะหยุดที่ใครสักคนหนึ่งแล้วก็โอเคพอแล้วสร้างครอบครัวใครสักคนหนึ่งมันยังไม่ขึ้นไพ่แบบนั้นนะคะคุณเมถุนไพ่ก็เลยแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ค่อยแนะนำให้คุณไปกับคนคนนี้สักเท่าไหร่หรือว่าอะไรยังไงนะคะ อ่ะแล้วถามว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเมถุนที่กำลังโสดแล้วก็กำลังคิดคิดถึงแฟนเก่าบ้างคะจากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่หนึ่งดาบนะแล้วก็เป็นไพ่ อืมหกถ้วยขึ้นมาแบบนี้ ของอะไรที่มันเป็นของเก่าๆก็ปล่อยให้มันเป็นของเก่าๆไปนะคะคุณเมถุนเนาะไปพบเจอกับสิ่งใหม่ๆของใหม่ๆของที่ล้ำค่าของที่ดีของที่เหมาะสมกับคุณดีกว่าคุณเห็นมีดดาบอันนี้ไหมที่แบบ ขึ้นมาแล้วก็ตัดดอกไม้อย่างไม่เหลือเยื่อใยนั่นแหละมันต้องขึ้นมาแล้วมันต้องตัดแบบนั้นแล้วก็ทิ้งเขาไว้เหลือแค่ว่าความทรงจำหรืออดีตที่ผ่านมาเท่านั้นนะคะแล้วก็ทำตัวเองให้เข้มแข็งแล้วก็บอกกับตัวเองว่าฉันเข้มแข็งฉันเก่งมากพอฉันเดินออกมาได้นะคะแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆแล้วคุณก็จะปลอดภัยแข็งแรงแล้วคุณก็จะมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองนะคะคุณเมถุนเป็นไงบ้างชอบกันบ้างไหมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้อุ้มด้วยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะอยู่ที่คุณด้วยละกันว่าจะยังไงจะเดินไปทางไหนนะคะทุกคนมีสิทธิ์เลือกแล้วก็ไม่ได้บอกว่าไพ่นี้มันตรงกับทุกๆคนนะก็เอาเป็นว่ามาดูกันเนาะไปเราจะเข้าความรักแบบดิบๆแล้วนะคะก็คือว่าคนที่มีความรักคนที่มีความรักนั้นคุณสามารถดูได้ทุกสถานะเลยนะคะขอดูตัวตนชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนที่มีความรักในช่วงนี้หน่อยนะคะไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าค่ะมากับไพ่ ควีนถือถ้วยเหรออัศวินถือไม้เท้าควีนถือถ้วยมีอะไรกันไหมที่มันจะต้องไกลกันมีอะไรกันไหมเวลามองตากันแล้วไม่ค่อยเข้าใจแต่พยายามที่จะใส่ความรู้สึกดีๆพยายามที่จะใส่สิ่งดีๆพยายามที่จะ อะไรแต่สิ่งดีๆให้ซึ่งกันและกันนะคะคุณเมถุนเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะแล้วก็ตามมาด้วยไพ่ The High Priestess ขึ้นมานะคะ มันเหมือนเป็นไพ่ที่เหมือนคุณกำลังดู จริงๆแล้วคุณเองก็แอบรู้ๆอยู่เหมือนกันว่าเขาคนนั้นที่คุณคิดถึงเนี่ยเป็นคนยังไง เป็นคนแบบไหน หรือว่าอะไรยังไงกันแน่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเหมือนคุณเองก็จะเหมือนแบบขอดูไปก่อน ดูไปเรื่อยๆ แล้วถ้าโอเคกันตอนไหน ถ้าเกิดว่าอะไรยังไง ก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนึง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นใจคุณน่ะให้เขาเยอะมากๆเลยนะ ใจคุณน่ะมันเหมือนอยู่ที่เขาแบบ คือเต็มที่มากๆเลยอะ พร้อมที่จะบุก ลุยฟันฝ่าอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้เราสองคนนั้นเดินไปด้วยกันอย่างมีความสุขด้วยกันได้นะคะ คุณเมถุนเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเหมือนคุณเองก็รอจากเขาเหมือนกัน ว่าเขานั้นพร้อมที่จะเดินไปกับคุณไหม เขาพร้อมที่จะมีความรักความสุขใช้ชีวิตร่วมกับคุณอยู่ข้างๆคุณหรือเปล่านะคะ อืม ขอดูตัวตนเขาคนนั้นที่เมถุนกำลังคิดถึงอยู่นะตอนนี้หน่อยนะคะ เป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะ อาจจะไม่หยิบไพ่มาให้ดูทุกใบนะ เพราะต้องเปิดเยอะนะ อัศวินถือเหรียญ อืม เขาคนนี้ก็เป็นคนที่ หนึ่งไม้เท้า โอเค เป็นคนที่บทจะนิ่งก็นิ่ง บทที่จะลุยก็ลุย บทที่จะทำอะไรก็ทำ แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรแล้วมันจะต้องได้ดั่งใจด้วยนะ ได้ดั่งใจเขาด้วย บทที่จะใจร้อนก็ใจร้อนมากๆเลย บทที่เราจะเดาเขาไม่ออก คือเราก็เดาเขาไม่ออกจริงๆว่าจริงๆแล้วนั้นเขารู้สึกยังไง เขาเป็นแบบไหน เขาอะไรยังไงกันแน่ บางทีบางครั้งอะ เขาคนนี้เนี่ยทำให้คุณสับสน ทำให้คุณเหมือนแบบไปไม่เป็น ไปไม่ถูกเหมือนกัน ทั้งๆที่ฉันก็ เฮ้ย กับเรื่องเนี้ย ฉันก็แบบเต็มที่เหมือนกันนะ ฉันก็อะไรเหมือนกันนะ แต่พอมาเจอกับคนคนนี้ปุ๊บ มันเหมือนว่าทำให้ตัวฉันเองนั้น มันเดินไปไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะคะ คุณเมถุน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ มันก็เลยแบบ แต่ไม่รู้ทำไมอ่ะ เป็นคนที่คุณรู้สึกแบบถูกใจเขา นึกถึงเขา คิดถึงเขา และตัวเขานั้น เขาก็คิดถึงคุณเหมือนกันนะ เห็นไหม เขาจะไปไหน เขาจะจากคุณไป เขาก็จากคุณไปไม่ได้ มันเป็นไพ่ที่เหมือนแบบว่าต่อให้เอามีดดาบทั้งสิบอันมาแทงเขา หรือว่าเขาตายไป ตัวเขานั้นก็ยังมีความนึกถึง มีความคิดถึงคุณอยู่อ่ะ มันเหมือนว่าไปไหนจากคุณไม่ได้อ่ะ มันยังมีความเสน่หา มีความคิดถึง อยู่ตรงนั้นน่ะ เมถุน ขอดูไพ่หลักให้ความสัมพันธ์นี้สักใบหนึ่งสิ เป็นยังไงบ้างคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่สามดาบขึ้นมานะคะ มีเหตุการณ์การไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันเกิดขึ้นไหม มีเหตุการณ์การไม่แน่ใจกันเกิดขึ้นไหมในความสัมพันธ์นี้ อะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องเดิมๆซ้ำๆเกิดขึ้นบ่อยๆ แล้วรู้สึกว่า อืม มันค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกัน ถ้าเราจะเดินไปด้วยกันแบบนี้ มันเหมือนว่าอยากได้อะไรบางอย่างที่เคลียร์ๆกันระหว่างเราสองคน ที่อยู่ตรงกลางที่เราสองคนนั้นจะเดินไปมีความสุขด้วยกันทั้งคู่ เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนเดินไปด้วยกัน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว มันเหมือนว่าต่างคนต่างเดินอะ มันเหมือนว่า อืม ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันว่ามีคนข้างๆไหม หรือฉันโสดกันแน่ หรืออะไรประมาณนั้นนะคะ คุณเมถุน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนก็มีความสุขนะ เวลาที่ได้อยู่ใกล้ๆกัน รู้สึกดีมากๆนะ ที่เวลา เวลาแบบได้มองตากันน่ะทุกคน ได้นึกถึงวันเวลาเก่าๆ ได้นึกถึงช่วงระยะเวลาที่เราสองคนนั้นได้อยู่ข้างๆกันน่ะ มันมีความสุขมากๆเลยอะค่ะ คุณเมถุน แต่ว่ามันก็ อืม ใช้คำว่าอะไรดีอะ พูดไม่ออกเหมือนกันในความสัมพันธ์นี้ว่าจะเป็นยังไง เป็นแบบไหน หรือว่าอะไรยังไงกันแน่เนาะ มันเป็นความรู้สึกที่มันตึงๆ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาเนาะ อืม นั่นแหละ จริงๆแล้วมัน ถ้าอุ้มมองจากไพ่นะ แล้วใครมาดูดวงส่วนตัวนะ ที่อยากได้อะก็คือความชัดเจน แล้วก็น่าจะมีปัญหาเรื่องความห่างไกล แล้วน่าจะมีการมีปัญหาเรื่องการที่เวลาที่เรามองตากัน หรือว่าเราอยู่ใกล้ๆกันน่ะ เรารู้สึกว่าเราเหมือนเราอยู่ห่างไกลกันหรือเปล่านะ หรือว่าบางคู่เนี่ยอยู่ห่างไกลกันอยู่แล้วก็ได้นะคะ ความห่างไกลเป็นเหตุทำให้คุณสองคนนั้นแอบมีปัญหากันเบาๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเหมือนพวกคุณสองคนก็ยังมีใจให้ซึ่งกันและกัน เพราะเขาคนนี้ต่อให้เขาจะนิ่งเงียบขนาดไหน ต่อให้เขาจะไปไหน เขาก็ไปไหนไม่ได้ เขาก็ อยู่ตรงเนี้ยค่ะคุณ ต่อให้มีดดาบสิบเล่มปักอยู่ตรงนี้ ต่อให้เขาตายอยู่ตรงนี้ เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ตรงนี้ อะไรแบบนี้ค่ะ คุณเมถุน ประมาณนั้นนะคะ ถามว่าณตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกยังไงกับเมถุนบ้าง ไพ่สิบถ้วยนะคะ มากับไพ่สี่ถ้วยนะ อุ้มคิดว่าน่าจะเป็นความรักที่มากันได้นานในระยะหนึ่งแล้วนะคะคุณ เพราะว่ามันเป็นความรักที่เขาคิดว่าเขาได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนในครอบครัวแล้ว เป็นใครสักคนหนึ่งที่เขาอยากจะสร้างครอบครัว แล้วอยู่ด้วย แล้วก็มีความสุขจริงๆแล้วนะคะ คุณเมถุนนะ แล้วเมถุนน่ะก็เป็นคนคนนั้นที่เขาคิดว่า อืม เป็นคนที่น่ามีครอบครัวด้วย น่าอยู่ด้วย น่าที่จะมีความสุขซึ่งกันและกันด้วย พร้อมที่จะสร้างครอบครัวแล้วก็เดินไปด้วยกันนะคะ คุณเมถุนเนาะ ซึ่งเรื่องพวกนี้เหมือนเขาคิดอยู่แล้ว และเขาคนนี้คิดมานานแล้วด้วย ว่าเขาอาจจะเหมาะกับเมถุนก็ได้ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้เหมาะกันจริงๆ แล้วก็มีความสุขกันน่ะ เออ เข้าใจอารมณ์เปล่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในความรู้สึกของเขาณตอนนี้เนี่ยมันรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมความรักความสัมพันธ์ในช่วงเนี้ยมันเหนื่อยจังเลยเนาะ มันเหนื่อย มันรู้สึกว่ามัน มันเหนื่อย มันเหมือนต้องแบกทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งหมดเลย เหมือนแบกภาระแบกอะไรไม่รู้ไปหมดเลยอะค่ะ คุณเมถุน แล้วเหมือนตัวเขาเองก็คลายในสิ่งที่เขาแบกนั้นไม่ค่อยได้เหมือนกัน แล้วตัวเขาเองนั้นก็เป็นไพ่ที่มันแบบ มัน มันแอบ เขาคิดถึงคุณแหละ เขานึกถึงคุณแหละ เขารักคุณแหละ แต่ว่ามันเป็นไพ่ที่ อืม ขอพักสักแป๊บหนึ่งได้ไหม อะไรประมาณนั้นน่ะ ไม่ได้บอกว่าผมอยากอยู่คนเดียว หรือว่าฉันอยากอยู่คนเดียว หรือว่าไม่อยากใส่ใจซึ่งกันและกันนะ มันเป็นไพ่ที่อยากใส่ใจซึ่งกันและกัน เป็นไพ่ที่อยากมีความสุข มีความรู้สึกดีๆ ซึ่งกันและกันนะคะ คุณเมถุน แล้วเขายังเก็บความรู้สึกนั้นไว้ เขายังเก็บความสุขตรงนั้นไว้อยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ มันเหมือนเป็นไพ่ที่แบบว่าอืม ถ้าเราใกล้กันมากเกินไป เราอาจจะทำให้ระหว่างเราสองคนนั้นยิ่งทุกข์ไปมากกว่าเดิมก็ได้มั้ง เพราะมันยังมีทั้งความคาดหวัง ความคิด ความอะไรอย่างเงี้ย เยอะมากๆเลยอะค่ะ แล้วก็เรื่องงานของเขาก็ค่อนข้างยุ่งมากๆเหมือนกันนะ บางคนมีโอกาสไปต่างประเทศแล้วไปเริ่มงานใหม่ด้วยนะ คู่ของคุณเมถุนน่ะ แล้วเมถุนเองมีเกณฑ์การเดินทางด้วยเหมือนกันนะคะอ่ะ แล้วก็มากับไพ่หกเหรียญนะคะ คุณเมถุนเนาะ เหมือนเขาอยากหาตรงกลางระหว่างเราสองคนน่ะ เหมือนเขาอยากหาตรงไหนก็ได้ที่เราสองคนนั้นจะมีความสุขที่สุดและเดินไปด้วยกันได้ดีที่สุดนะคะ คุณเมถุน ถามว่าเขาอยากจะทำยังไงต่อไปกับคุณเมถุนนะ ไม่ต้องถามเยอะแล้วแหละ คุณเมถุนน่ะคือควีนของเขาอะ คือควีนของเขา คือคนที่เขาอยากที่จะเดินไปด้วย คือคนที่เขาอยากที่จะมีความสุขด้วย คือคนที่เขาอยากจะสร้างครอบครัวจริงๆ ดังนั้นถามว่าเขาจะทำยังไง เขาก็จะรักษาคุณไปให้ได้นานที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ แต่ว่าต้องยอมรับนะว่าเขาอาจจะดูแลไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะคะ แต่เขาก็ เขาก็เสียใจแหละที่เขาอาจจะแบบไม่ได้ดูแลได้ดีมากขนาดนั้น เขาก็รู้สึกตรงนี้เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย เขามองว่าถ้าเกิดว่ามันใช่จริงๆอะ เมถุนต้องอยู่ตรงนี้ เมถุนต้องรอได้ แล้วเราก็ต้องรอวันที่เราสองคนนั้นจะมีความสุขจริงๆซึ่งกันและกันได้นะคะ อืม ใส่เสื้อตัวนี้ดูแขนใหญ่ไปหน่อยเนาะ <laughs> อุ้มไม่มั่นใจยังไงไม่รู้เลยอะ อ่ะถามว่าแล้วเมถุนล่ะ เมถุนควรที่จะทำยังไงต่อไปกับเขาคนนี้คะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ อัศวินถือไม้เท้านะ แล้วก็เป็นไพ่สามถ้วยนะคะ คุณเมถุนเนาะ ไพ่ของคนไพ่เขาแนะนำว่าคนคนนี้เนี่ยคือคนที่โอเคนะ คนที่ดีนะ เดินต่อไปด้วยกันอะรุ่งแน่ๆ มีความสุขด้วยกันแน่ๆ คือดีแน่ๆ ได้นั่งอยู่บนบัลลังก์แล้วมีความสุข เป็นความรักที่ชัดเจนได้แน่ๆเลยนะคะ คุณเมถุนนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยเหมือนคุณเองอ่ะก็ต้องเลือกเหมือนสุ่มกาชาปองแล้วกันเนาะว่าจะโอเคกับเขาคนนี้ไหมหรือว่าจะอะไรอย่างไงกับเขาคนนี้ดีอะค่ะ คุณเมถุน เพราะว่าในระหว่างที่ไปด้วยกันมันก็เหนื่อยเหมือนกัน มันก็มีความเย็นชา มันก็มีความรู้สึกว่ามันเหมือนโดดเดี่ยว มันเหมือนว่าเดินคนเดียว มันเหมือนว่าอะไรอย่างเงี้ย อืม ตรงเนี้ยจะรับได้ไหม ถ้าเกิดว่าคุณเลือกแล้ว แล้วคุณสามารถรับได้ แล้วคุณสามารถเดินไปได้ มันก็เดินไปได้ และสามารถที่จะมีความสุขซึ่งกันและกันได้จริงๆค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ สิบหกถึงสามสิบ เมษายนนี้เมถุนจะเป็นยังไงกับเขาคนนี้บ้างคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมานะคะ เป็นไพ่อะไรเอ่ย สี่เหรียญ แต่ว่ามากับไพ่ The Lover อุ้มคิดว่าพวกคุณสองคนน่ะอาจจะมีโอกาสได้ ใครก็ตามที่ห่างกันน่ะจะมีโอกาสได้มาเจอกันนะ ได้มาปะกันนะ แล้วก็เป็นไพ่ที่เหมือนพวกคุณสองคนน่ะก็คิดถึงซึ่งกันและกัน เห็นไหม The Lover ขึ้นมา ยังมีความรัก ความสวีท ความหวานชื่นมื่น เห็นไหม พายเรือไป จูบกันไป โอ้โห เหมือนอยู่ใน เขาเรียกอะไรนะ เหมือนอยู่ในเวนิสเลยอ่ะ เออ ประมาณนั้นนะคะ เวลามีความสุขก็มีความสุข ความสุข แต่เวลาที่รู้สึกท้อใจ รู้สึกน้อยใจ มันก็น้อยใจจริงๆเนาะ กับเขาคนนี้เนี่ย เหมือนเขาทำให้คุณรู้สึกแบบอย่างนั้นจริงๆอ่ะ แต่ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน มันมีความสุขทุกๆครั้งที่เราสองคนนั้นได้อยู่ใกล้ๆกัน ได้ใกล้ชิดกันแบบ ใกล้ชิดกันแบบเนี้ย เออ เข้าใจปะ อืม นะคะ โอเค แล้วยังไงต่อคะ มีอะไรพูดต่ออีกไหม อัศวินถือดาบนะคะ แล้วก็มากับไพ่เก้าดาบ ระวังความคิด ระวังคำพูด ทุกๆอย่างที่ไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีนะคะ แล้วก็คิดไม่ได้คิดอะไรเลย แล้วก็พูดออกไปนะคะ มันอาจจะทำให้บรรยากาศหรือความรักระหว่างเราสองคนเสียก็ได้ หรือความคิดที่แบบว่า คือเห็นไพ่ใบนี้ เว้ย ไพ่คนละใบ เห็นไพ่ใบนี้ไหม เห็นไหมชายหญิงสองคนนี้เขากำลังจูจีกันอยู่แล้วมีผู้หญิงอีกคนนึงมองอยู่ข้างหลังอะค่ะบางทีบางครั้งเนี่ยชายหญิงสองคนนี้เขาอาจจะไม่ได้จูจีกันจริงๆก็ได้เขาอาจจะแค่เกาะ เขาอาจจะแค่แบบลูบหลังเออแล้วแค่จับคางเฉยๆเหมือนปัดอะไรออกไปหรือแค่อะไรเฉยๆเพื่อหวังผลประโยชน์หรืออะไรยังไงก็ได้แต่ว่าผู้หญิงที่มองข้างหลังอะที่อยู่หลังประตูน่ะเขาคิดไปไกลแล้วว่าผู้ชายคนนี้ต้องเจ้าชู้แน่ๆเลยจะต้องแบบอะไรกับผู้หญิงไม่เลือกหน้าแน่เลยจะต้องแบบอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแน่เลยอะไรประมาณนั้นนะคะทุกคนเนาะดังนั้นน่ะอย่าเพิ่งตัดสินใจกับอะไรอย่างไงง่ายๆจนเกินไปอะนะคะคุณเมถุนเนาะมันอาจจะแบบว่าแค่แบบอืมแค่นั้นเองแค่แบบเฮ้ยเหมือนจะแบบพิสูจน์กลิ่นปากหรือเปล่านะเออมองจากภาพอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นเพราะว่าจากไพ่ที่ขึ้นมาก็มีเหตุการณ์ทำให้คุณสองคนนั้นคิดมากแล้วก็คิดหนักในความสัมพันธ์นี้แต่ก็อย่าเพิ่งแบบว่าโฟกัสมากจนเกินไปจนทำให้คุณรู้สึกว่ามันทำให้ความรักของเราสองคนมันจะต้องแบบเหนื่อยหรือว่าจะต้องแบบอยู่ในบรรยากาศที่มันอึมครึมแล้วก็ไม่มีความสุขแล้วอยู่ๆอยากจะหลุดอะไรพูดออกไปก็พูดออกไปคำพูดบางคำมันอาจจะเป็นคำที่ไม่ได้คิดอะไรแต่ว่ามันทำลายคนฟังได้เยอะอยู่เหมือนกันมันอาจจะมีปัญหาภายหลังก็ได้นะคะหรือไม่อย่างนั้นคำพูดที่คุณพูดออกไปในวันนั้นมันอาจจะมีปัญหากับคุณในอนาคตก็ได้นะดังนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะ อ่ะ ถามว่าแล้ว ยังไงคะไพ่อยากแนะนำอะไรคุณเมถุนในช่วงนี้บ้างไหมไพ่สามเหรียญกับไพ่ The Chariot ค่ะถ้าเกิดว่าคุณอยากมั่นคงกับคนคนนี้นะง่ายๆเลยเดินไปถ้าคุณอยากมั่นคงด้วยกันก็คือว่าเดินไปกับคนคนนี้แหละคนคนนี้ใช่แล้วโอเคแล้วจัดไปเลยค่ะลูกอะไรประมาณนั้นไพ่บอกแล้วนะคะไพ่บอกแล้วจัดไปเลยค่ะลูกเดินไปเลยค่ะแต่ว่าบางทีบางครั้งน่ะมันอาจจะไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ค่อยแบบสบายสักเท่าไหร่คุณเห็นไพ่ใบนี้ป่ะไพ่ใบนี้คือไพ่ The Chariot นะคะมันเป็นไพ่ที่เดินไปก็จริงนะมันเหมือนแต่ว่ามันเดินเหมือนคุณนึกถึง The Chariot คือไพ่แม่ทัพ เราต้องเดินแบบ ไปกับ เออเขาเรียกอะไรกองรบเหรอเดินไปกับใครสักคนหนึ่งที่ร่วมต่อสู้อ่ะดังนั้นน่ะมันอาจจะไม่ได้สบายขนาดนั้นมันอาจจะแบบว่าเหนื่อยนิดนึงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันสามารถประสบความสำเร็จได้มันสามารถโอเคได้คุณสามารถเด่นดังได้และคุณสามารถมีความสุขและมีชีวิตที่ดีได้นะคะกับเขาคนนี้เนาะอยากเห็นไพ่ใต้สำรับปะเอ้ยให้ดูนิดนึง เป็นไพ่สี่ไม้เท้าค่ะทุกคน ดังนั้นน่ะก็ไปด้วยกันได้ถึงขั้นแต่งงานเลย แต่ว่าย้ำอีกรอบหนึ่งว่าต้องอดทน ต้องอดทนกันให้ดีๆ ถึงจะไปถึงวันนั้นได้นะคะ เป็นยังไงบ้าง ตรงกันบ้างไหม ชอบกันบ้างหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้อะไรที่มันตรงกับตัวคุณมากกว่านี้ ก็แนะนำว่าให้ดูดวงส่วนตัวนะ รายละเอียดนั้นอยู่ใต้ description box แล้วทุกคนสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ ก็ <coughs> ทักเข้ามา ถามคงถามคิวอะไรยังไงก็ได้นะคะ อุ้มเป็นกันเองอยู่แล้ว อุ้มชิลๆสบายๆนะ ก็ทักกันมาคุยกัน แล้วก็ตกลงกันว่าว่างเวลาไหนอะไรยังไงสะดวกตอนไหนก็มาคุยกันก็ได้ค่ะ ประมาณนั้นนะคะ ก็ <coughs> คิดว่าไม่น่ามีอะไรละ เพราะว่าเมถุนไม่น่ามีอะไรเป็นห่วงละ แค่เคลียร์แค่ตรงเนี้ย แค่เคลียร์สภาพว่าของสภาวะ <coughs> แค่เคลียร์สภาวะของตัวเองตรงนี้มันก็น่าจะโอเคแล้วมันก็น่าจะสบายแล้วนะคะ แล้วก็จะทำให้คุณนั้นมีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันแล้วแค่นั้นเองนะ แล้วคนคนนี้ก็ไพ่ก็บอกแล้วว่าเป็นคนที่โอเค เป็นคนที่ใช่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง หรือว่าใช้วิจารณญาณในการดูก็ได้ เพราะว่านี่คือการทำนายดวงแบบทั่วๆไป ไม่ได้เจาะจงให้ใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ดังนั้นก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะคะ คิดถึงชาวราศีเมถุนและชาวสองทุกๆคนเลยนะ ที่เคยมาดูดวง เคยมาอะไรกับเขาตลอดเวลาตอนที่เขาหายไปอ่ะ ก็คือว่าคิดว่าคงไม่มีใครมาดูดวงกับอุ้มแล้วแหละ แต่ที่ไหนได้ โอ้โห ก็ยังมีคนมาแบบสนับสนุนอุ้มเสมอ สนับสนุนตลอด มีคนทักมาถามตลอด มีคนอะไรตลอด อุ้มขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะ ที่ให้การเอ็นดู แล้วก็ยังเป็นห่วงอุ้มยังรักอุ้มกันเหมือนเดิมนะคะ ถึงแม้ว่าหมอคนนี้จะเกเรไปบ้างนะ จะพยายามไม่เกเรบ่อยนะคะ ก็คือว่าถ้าช่วงไหนป่วยก็อาจจะลงคลิปช้านิดนึง ดังนั้นในช่วงนี้ก็เลย หนึ่งถึงสิบห้า เขาคงลงกันไปหมดแล้วแหละ เรามาทำ สิบหกถึงสามสิบ กันดีกว่านะคะ ขอบคุณค่ะ และสวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะคะ ติชมกันได้นะ บ๊ายบายค่ะ โอเค มาดูกันว่าปิดกล้องได้ไหม ไม่ได้